อ้าวกินอีหลีเว้ย เอาเว้ยยำปวดปวด หิวติละเนาะ แม่นบ่
อื้อหือ
ครับพี่น้องครับ มาตัดกล้วยกับตาหลังให้เพิ่นครับ กินอีหลีเว้ยพี่น้อง
กัดเข่าบ่แก้ว
หัวเขียวดีคือหยังนี่ ดีเขียวบ่เข้าตอนนั้นน่ะ พูดนะ เฮงบอกเฮงโซ่เฮงบอกเฮงโซ่ลุกขึ้นมากินดีๆไปยัง ทางดังตัวๆ เบิดพันลิตรเด้อน้ำ <coughs> มื้อนี้เด้อ เหลือมเบิดแล้ว กินน้ำจนเหลือมเบิดแล้ว
อื้อหือ
ฟังเอาเสียงเขียวเขาว่าเขาพ่นมุ่นอุ้ยปุ้ย โอ
ดูเลยเว้ย
้ย ปะ เขาทาเว้ย ลุกขึ้นมากินดีๆนะลุกขึ้นมากินรอๆหน่อยเว้ย นอนกินขี้หลายแห้งเว้ยโอ้ยอิหยังวะ ขี้ขานแห้งเว้ยโคกไหม บ่เศร้าง่ายแล้วแนวนี้ เอาใหม่ตีของอยู่หมด
บ่อะไรมันอันนี้นั่นล่ะ
<laughs>
แผลมันก็หายได้แต่ขนาดขวานจะสิหายแล้วเดี๋ยวผม
เนาะ
จากโคกเท่ากับปัน เหลือแต่ตีนเนี่ย
อย่าหลับตาติล่ะ กินดีๆ เห็นแต่ขี้ต้มเว้ยเปื้อนเบิดแล้ว มือ สุดยอดพี่น้องเอ้ย มันลุยปุยครับ บ่ได้กินเหิงเด้อล่ะเว้ยตอนหลัง
รับตากินเลยบ่ คือจังใด
<coughs>
นี่นอน
แฟนขี้ขลาดนะนอนกิน โอ้ยบ่ถิ่มมันนั่นกินเบิดเด้อนั่น นั่นฟังเสียงหยำเบ้ยคักคักคัก คนตัดมาก็ดีใจแท้แนวนี้ โอ้น้ำพ่อกันเด้อเว้ยหมอมากันเด้อเว้ยน้ำ
หมอมาก่อนแล้ว
เละเบิดแล้วโอ้ย
ฉีดยายาก
ลำบากเจ้าของแนวนี้ ให้เล่นเบิดมื้อเบิดมื้อได้มื้อนี้แต่เช้าพุ่น
แต่มื้อนี้ก็ได้กินน้ำอยู่ อื้อหือ เดี๋ยวมันอยู่ไสวะ ข้างในบ่
ไฟอยู่ไส ปอน
ห่วยไปเอาหูคูมาทิ่มอยู่นี่นี่
ไส แม่นบ่
ปอกบ่ ที่ปอกบ่ ปอกเว้ย ปอกพี่ ปอกเปลือกเท่าไหร่ ดีใจขนาด เบิ่งไก่มาเบิ่งปอกมันตลาด โอ้ยดึงดับอีกแล้วดึงดับทางแล้วเอานี่กินใบมันแน่นี่ เอา